สวัสดีครับวันนี้เคลิ้มพาเที่ยวจะพาขึ้นเดินเขาไปกางเต็นท์นอนที่เขากระทิงอำเภอหนองหญ้าปล้องจังหวัดเพชรบุรีครับ ไปครับออกลุยกันครับ นี่ครับเคิร์มก็มาถึงทางขึ้นเขากระทิงแล้วนะครับนี่ครับบันไดปูนครับไปครับออกลุยกันต่อครับ ไปครับออกลุยกันต่อครับ นี่ครับก็เดินขึ้นบันไดไปเรื่อยๆก่อนนะครับ นี่ครับ <laughs> ยังไม่ถึงทางบันไดเลยครับ เริ่มหอบเหมือนกันครับ นี่ครับ เส้นทางชิวๆครับ เส้นทางแบบนี้เคิร์มชอบครับ ไปครับ ไปดูบรรยากาศด้านบนกันครับว่าจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้เพิ่งเดินมาได้แค่ เจ็ดแปด นาทีเองครับ เริ่มหอบแล้วครับ นี่นะครับ เดินมาได้สิบนาทีแล้วครับ เสียงหอบเต็มที่ก็มาเลยครับ เอาเรื่องครับเส้นทาง ไปครับออกลุยกันต่อครับ เริ่มถึงบันไดชันแล้วครับแต่ก็ยังมีราวบันไดให้จับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ไปครับ นี่ครับ เคิร์มก็เดินสุดทาง บันไดปูนแล้วนะครับ ต่อไปนี้ก็หนังชีวิตแล้วครับ ไปครับ นี่ครับ เดินนำหน้ากันมาสองคนก่อนครับ มากับสิงห์บอยครับแต่วันนี้มาด้วยกันเก้าชีวิตครับเก้าคนครับ ไปครับ โอ้ ออกลุยไปเรื่อยๆครับ นี่แหละครับหนังชีวิตแล้วครับตอนนี้ หมดเส้นทางปูนแล้วนะ ไปครับ นี่นะครับเส้นทางโอ้โห เอาเรื่องครับ แล้วฝนเพิ่งตกมาด้วยครับ เออแต่ตกไม่หนักครับตกพอชุ่มๆครับ ไปครับเดี๋ยวออกลุยกันต่อครับนี่ครับ ถึงทางลาดชันแล้วก็ไกลๆนั่นก็เห็นก้อนหินก้อนใหญ่แล้วครับแสดงว่าอีกนิดนึงก็จะถึงศาลเจ้าพ่อเขากระทิงแล้วครับ นี่ครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้จะถึงศาลพ่อปู่ เขากระทิงแล้วครับนี่ครับ ศาลเจ้าพ่อเขากระทิงนะครับ มาถึงก็ขึ้นมากราบไหว้ก่อนนะครับ ขึ้นมาขอว่าเราจะขึ้นมากางเต็นท์นอน นะครับนะครับ กราบไหว้ขอพรศาลเจ้าพ่อเขากระทิงกันก่อนครับ นี่ครับกราบไหว้ศาลเจ้าพ่อเขากระทิงไปแล้วก็เดินไปทางซ้ายมือเรานะครับ ไปครับ ออกไป ผูกเปนอนกันที่ผาแดงนะครับก็จะมองเห็นวิว อ่างเก็บน้ำ ไทยประจันแล้วก็ตัวอำเภอหนองยะป้องนะครับไปครับออกเดินต่อครับเส้นทางเดินก็เป็นเส้นทางเรียบๆนะครับ ก็ โรยไปด้วยก้อนหิน ระหว่างทางไปเรื่อยๆครับ เดิน ยึดแนวตรงเลยครับ นี่ครับพยายาม ยึดหลัก ตรงแล้วก็เรียบๆผ่าไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับ ไปครับออกเลยกันต่อครับ นี่นะครับเราก็เดินมาถึงผาฝั่งแดงแล้วนะครับก็บนเขากระทิงครับ โอ้ไปครับไปดูวิวยามเย็นกันครับตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าๆแล้วครับ นี่ครับอีกหนึ่งไฮไลท์ของผาฝั่งแดงก็จะมีก้อนหิน นี่ครับก็นักท่องเที่ยวมาก็ เอ่อวางกันไป เป็นยอดนะครับนี่ครับสวยงามครับนี่ครับแล้วดูวิวยามเย็นของผาฝั่งแดงนะครับ โอ้โหงดงามเลยครับ โอ้สวยงามครับดูครับโอ้โห หมอกจางๆครับนี่ครับโอ้ถึงแล้วครับวิวจากผาฝั่งแดงบนเขากระทิงนะครับโอ้โหสวยงามมากๆครับ นี่ครับ หมอกจางๆครับหลังจากที่ฝนตกลงไปนะครับโหสดชื่นเลยครับ นู่นก็บนสันเขื่อนแม่ประจันนะครับโอ้โหนี่ครับเห็นเต็มๆเลยครับสวยงามครับ นี่ก็ อำเภอหนองยะป้องครับโห งดงามครับดูวิวครับ สวยงามมากๆครับ โอ้หลังจากชื่นชมวิวก่อนครับ ไปครับหาที่ผูกเปนอนกันดีกว่าครับตอนนี้ไปครับลุย นี่ครับก็ผูกเป เรียบร้อยครับ แล้วก็ไฟชีก็ขึงมัวๆครับ <laughs> พอให้กันน้ำค้างได้ครับแต่ไม่แน่ฝนจะมาหรือเปล่าครับ ครับเสียงบอยก็เอามุมนู้นครับ ไปครับหาอะไรกินกันดีกว่าครับ นี่ครับเคิร์มก็มาเดินหากิ่งไม้ครับหักง่ายๆเลยครับ นี่ นี่นะครับก็เดินหาไม้มาแล้วครับ ได้มาหนึ่งหอบครับ ไปครับหาวิวต้มมาม่ากันครับ นี่ครับเคิร์มก็หาเศษไม้มาแล้วครับก็จะต้มมาม่าแล้วก็นั่งดื่มด่ำกับ วิวครับ นี่ครับวิวต้มมาม่าของเคิร์มวันนี้ครับ นี่ครับกินมาม่าเสร็จแล้วก็ นั่งชมวิวอำเภอหนองยาป้องครับโอ้โหไฟในตัวเมืองสวยมากๆครับ นี่นะครับบรรยากาศ ผูกเปนอนยามค่ำคืนของเคิร์มนะครับโอ้โหสดชื่นเลยครับอากาศกำลังดีเลยครับ นี่ครับเคิร์มก็เข้าไปนอนแล้วครับคืนนี้ก็หลับฝันดีครับพรุ่งนี้ค่อยตื่นมาชมบรรยากาศยามเช้ากันครับ ฝันดีครับ เช้าแล้วนะครับ บรรยากาศเมื่อคืนอย่างหนาวเลยครับ นะครับชมบรรยากาศยามเช้ากันครับ นี่ครับบรรยากาศยามเช้าครับโอ้หมอกจางๆครับ โอ้โหเช้านี้สวยมากๆครับ โอ้งดงามครับเช้านี้ อันนี้ก็เป็นตัวอำเภอหนองยาป้องนะครับ ครับบรรยากาศเช้านี้ก็หมอกจางๆนะครับงดงามมากๆครับ บรรยากาศแบบนี้ก็จิบกาแฟกันสิครับก็วันนี้ก็ใช้กาดิบต้มกาแฟเลยครับ กองฟืน นี่ครับจิบกาแฟชื่นชมกับทะเลหมอกครับโอ้โหสดชื่นเลยครับ หืม ดูครับงดงามครับทะเลหมอกเช้านี้ที่เขากระทิงนะครับ ครับ นี่ครับสิงห์บอยก็เอาธงมาติดให้กับเอ่อเจดีย์ก้อนหินนะครับนี่ครับติดไปสองชิ้นแล้วครับ โอ้สุดงดงามครับ เผื่อนักท่องเที่ยวขึ้นมาจะได้มาถ่ายรูปกันได้ครับ
อ๋อผ้าเปลี่ยนเออดีดี ว่าเป็นเกาะนี่ก็เกาะใหญ่นะเนอะ
นี่ครับเคิร์มก็พามาผูกเปนอนนะครับ กันที่เขากระทิงอำเภอหนองหญ้าปล้องจังหวัดเพชรบุรีครับ กลางคืนอากาศ ยี่สิบห้า องศาครับ ยามเช้ามีหมอกจางๆให้ชมครับ จิบกาแฟฟินๆเลยครับ ทริปนี้ก็ฝากกดติดตามเพจเคลิ้มพาเที่ยวด้วยครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ